สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2568 พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านดอนทอยพี่น้อง อำเภออากาศ จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นซื้อขายงัวควายพี่น้อง เรามาสอบถามราคานำ ช่วงนี้ก็งัวควาย ราคางัวควายเป็นยังไงก็มาเบิ่งนำกัน ก็ยังข่าวบ่ดีอยู่พี่น้อง ได้ยินข่าวบ่ดีอยู่ว่างัวควายเป็นโรคแอนแทรกซ์ แต่ว่ามันก็สิบ่ระบาดดอก ทางปศุสัตว์เพิ่นก็ควบคุม น่าจะเอาอยู่อยู่พี่น้อง ก็ระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เกิดปัญหาโรคภัยก็พยายามฉีดยาป้องกันไว้พี่น้อง ระมัดระวังเอา เฮาอย่าประมาท เอาเป็นโรคเป็นภัยมาราคาดิ่งลงอีกเด้พี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังพอตายแล้ว ราคางัวมันบ่เป็นราคากันล่ะพี่น้อง ถ้ามันมีโรคมีหยังเข้ามาแน่แหละ โอ้ย ยังสิยากลงไปเรื่อยอยู่กว่าเก่าเด้ เฮาก็พยายาม เกษตรกรเฮาก็ดูแลฉีดยาป้องกันรักษาเอาพี่น้อง ถ้ามันสงสัยหยังก็ ถ้ามันตักเกิดการตายขึ้นก็อย่าฟ้าวกินพี่น้อง ให้หมอมาตรวจก่อน เฮาอย่าไปกินเข้าไป ถ้าเป็นงัวตายบ่ฮู้สาเหตุพี่น้อง ระมัดระวังเอา ห่วงอยู่ ย้านมันมาซ้ำแผลเดิมพี่น้อง งัวควายมันแฮงราคาแฮงบ่ค่อยดีอยู่ ถ้ามีโรคเข้ามาแล้ว โอ้ย พี่น้อง สิลำบากเด้ มาพี่น้องมา อันนี้ก็เฮาก็คือเก่านั่นล่ะ เลี้ยงคือเก่า ก็พลอยมนก็มาอัปเดตราคาให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง แม่กับลูก โอ้ เท่าใดล่ะแม่ลูกนี่ คือขี้ห้างหามอยู่ โอ้ ตัวละ 8,000 โอ้ ตัวนี้เป็นขี้ห้ามหางอยู่ งัวดำเป็นงัวไทย งัวไทย ตัวละ 8,000 ว่าซั่นเพิ่นว่า ราคาห้องราคา 8,000 ใส่เกียร์ถอยไว้เหรอ ปลดเกียร์ซะก่อน มันติดเกียร์ถอยนะ ดึง ดึง เออ ไปปลดเกียร์ละ ส่งเขาเจ้าบ่ ขายแล้วบ่
บ่ได้ขาย อ้ายสิเอาเมือ
เอาเมือบ่
ซื้อนำเขาเจ้า
โอ้
ย่างไหมล่ะ ย่างไหม
22 ว่าซั่น
ไป ไป ย่าง
มันหันอยากใส่เกียร์ถอยเท่านั้นล่ะ ดึง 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 เฮ็ดจังได๋ ลูกตัวแม่ตัว
เสียกนี่เขาเฮ็ดก็ได้ แล้วแต่สิเฮ็ดไป ผู้เฮ็ดก็ได้ เขาก็เสียกเอา
แน่ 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 ว่าถอยแฮงท้องแล้วบ่
แพงดัง
แพงดังเลิกโพดบ่ ยู่เอากันเลย ผู้นึงยู่ข้างหลังนั่น ไป ถึกเจอถอยมันเป็นสิล่ะ บ่ไป ห้องเจ้าของมาไปส่งเอา
ผูกแขนตะข้อไปยังงัว ของข่อยผูกแขนตะข้อไป แม่สาวแม่สาวแม่สาว
โอ้สาวสามสาวมันบ่
ครับ
สาวสาวสาวเนาะ
ตัวนี้ 13,500
ตัวนอกนี่
ครับ
สาวหนึ่งสาวน้อยนี่
สาว 20,500
15,000สาวสาม
สาวสาม 14,500
14,000สาวสาวสาวเนาะ
ครับ
สามตัวเป็นแม่นางเบิดพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้งัวเนื้อไปเอาทั้งรถนะครับเด้อ
โอ้งัวเนื้อก็มีใส่ละงัวเนื้อ
พิเศษเลยครับนะ
โอ้นี่เนาะเป็นบุญเป็นงานบั้งไฟเนาะ
เป็นการเป็นงานนะครับ
ช่วงในบุญบั้งไฟเด้อนี่ทั้งรถก็มีงัวเลี้ยงอยู่ห้องพี่สาวสาวสาว
ผู้มักเห็ดเนื้อแล้ว
จักบาทก่อนนี่
6,500ครับ
นี่บ่
ครับ
6,000มาไปส่งฮอดเฮือนบ่
ครับ
ตัวแม่นางนี่เราเลี้ยงก็ได้เด้เนาะ
ได้ครับได้งัวออกคอกใหม่
บ่
ครับ
เพิ่นว่า 6,500ว่าซั่นเอาไปเลี้ยงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เบอร์ติดต่อเขาเด้อเบอร์
098
098
444
444
8391
8391พี่น้องบ่แม่นเนื้อก็เลี้ยงก็ได้เด้อพี่น้องนี่ได้ทุนมาหลายพี่น้องเพิ่นว่าโทรมาด่วนๆเลยนี่พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงแม่สีขาวโอ้ลูกบักเถิกดีเนาะ
แม่ครับแม่เพิ่นท้องนะครับท้อง
โอ้นี่ลูกไส้พี่น้องบ้านนี้ก็แม่นี่ท้องแล้ว
3-4 เดือนแล้วกัน
แม่นี่เพิ่นว่าท้องใน 3-4 เดือนแม่นี่สูง103ประมาณเนาะ
แม่ครับบวกอยู่ดอก
3บวกพี่น้องราคาเปิดไปลายไปเลย
23ครับ
23,000พี่น้อง
สองโตแม่ลูก
เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคางัวเลี้ยงพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
064
064
979
979
8274
8274เนาะปล่อยพ้น
ครับผม
พ้นเสกกับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามางัวอย่างมาเว้ยลูกคนบ่ทันนั่นลูกคนบ่
ครับ
โอ้เป็นแม่ลูกโอ้มาแห้งแถวบ้านนี่งัวอย่างมันตัวบ่ไงพูดอ่ะขายเอาไปนี่เท่าใดราคาเพิ่น
70,000
สองโต 70,000
แม่มัน
แม่น่ะม่านแล้วอันนี้ลูกเพิ่นแม่ลูกลูกแม่ย่างดีพี่น้องเพิ่นว่า 70,000ว่าซั่นโอ้มันคืออ้วนแท้ล่ะเนาะเพิ่นว่าราคาห้องไว้ 70,000ราคาต่อรองได้เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
095
095
507
507
0339
0339อ้อยนัดเสกาข้างในเสกาเนาะนี่พี่น้อง 70,000ว่าซั่น
ว่ากินขี้มันเนาะ
เนาะโอ้มันอ้วนเนาะอ้วนอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะตีหดกาไว้อย่างดีเพิ่นว่าแม่ม่านว่าซั่น
23,500 ไม่รู้เลยครับ
70,000ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าโทรมาโหลดผู้ใดสนใจแม่ลูก
มันจ่อยวัวสามครับธรรมดาครับ
ลูกกินนมลูกมันกินนมเลยจ่อยบ่เนาะลูกยังบ่ออกนมอยู่
ออกนมครับ
โอ้ยเห็นแต่ไหนถ้าข่อยคือบ่มีรถมา
เมื่อใส
ส่งไปส่งตัว หัวไก่โอ้ยทางเมืองมาแม่นบ่
เออคนอยู่บ้านเดือเขาจะห้ามลงเมื่อไอ้ดอกได้ราคากันนะ
หัวไก่ ขายเพิ่นจักบาทเหรอ
หน่วยบ่มา
ขายกว่า
กำลังต่ออยู่
บ่
ขายราคาขายราคาไว้
แม่ลูกเพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง
ขายเท่าไหร่เอา 23,500
23,500เพิ่นเอิ้น
ไม่ซื้อหรอกครับ
บ่ขายบ่ฮอดดอกบ่เอาพี่น้อง เพิ่นซื้อเลี้ยงแต่ว่าให้ลูกดีอยู่แต่ว่าแม่มันบ่จ่อย เป็นลูกเพิ่นบ่ล่ะลูกเสียบ <laughs> สิเป็นแม่ลูกอยู่ดอกเพราะมันเฟียกันอยู่ อันนี้แม่ลูก พ่อมันได้จักบาทละพ่อนานี่ จักบาทละนี่ทั้งเบิดนี่
24 สี่ตัวนี่
สี่โต สี่โต 24,000โอ้ถือตัวละ10 12เนาะ แม่ลูกลูกเถิก ตัวนั้นลูกแม่บ่
แม่
ตัวนึงลูกแม่ลุงลูกเถิกพี่น้อง ราคา 24,000ได้สี่ตัวเนาะมีเบอร์บ่เนาะ เบอร์ศูนย์ยังล่ะ
095
095
940
940
2617
2617ห้อยยังเนาะ
ห้อยเจ็ด
ทางในบ้านเฮา
วานอน
บ้านนอนพี่น้อง สี่ตัวเด้อพี่น้อง 24,000นี่พี่น้องตัวนี้ใหญ่แล้วนี่ 24,000ราคาห้องพี่น้อง ราคาต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามา เป็นราคาห้องไว้สิดอก 24,000นั่นต่อรองเอา เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องอยู่ตลาดนี่มันบ่
แม่นราคาในตลาดนี่
11,700
ณตอนนี้เวลานี้
ชั่วโมงนี่มันบ่
ว่ามื้ออื่นนี่บ่ขายเด้อ
มื้ออื่นเป็นราคาใหม่เด้
ไปตลาดมื้ออื่นนี่
อันผู้ใดโทรมาเดี๋ยวนี้ได้เลยโทรมาเลย
500ปั๊บเลยเด้อ
11,700หันมื้อนี่สิเป็น14นี่พี่น้อง ผู้ใดเพิ่นใดอยากได้เลี้ยงน่ะโทรมาเบอร์เด้อบัดเบอร์เฮาเบอร์0
061
061
050
050
3734
3734เด้อพี่น้องเด้อนี่
เร็วๆเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่าในสมงนี่เด้โทรมาโลดเด้จังสิได้ราคานี่นั่น อันมื้อนี่เป็น14เพิ่นว่าพี่น้อง โทรมาโทรมาไวๆโอ้แต่เขามันจะบ่ได้เป็นหมื่นเพิ่นบ่
จังหวะ
โตมันสิเหลือหลายปานล่ะบัดนี้เขาหมื่นหนึงล่ะ
แม่มันก็ 20,000ตัว
โอ้โตหมื่นหนึงแม่เขาหมื่นหนึงเป็น20,000บ่นี่
แม่ก็ 20,000
ใส่แม่กับลูกบ่
บ่แล้วเท่าแม่มันนี่แหละ
โอ้ 30,000
ครับ
ห่วย เขางามเนาะพี่น้องเนาะเขามันไป มันใช้แล้วลูกมัน
เอาไปน้ำผู้เบา
โอ้เคยได้ลูกอยู่มันบ่
ว้ายปีละลูกได้งัวนี่
งัวใหญ่ๆนี่เนี่ย
เออ
เพิ่นว่าใหญ่ๆเห็นว่าใหญ่ๆเนี่ยปีละลูกพุ่นเด้พี่น้อง ราคาห้องไว้เขาได้ตั้งไว้นั่น
30,000
30,000มาติ โอ้ย30,000นี่ในบัน ต่อได้เด้อเนาะ30,000นี่เนาะ
ได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าขายได้ราคาห้องได้30,000นี่ใส่อีกหมู่หนึง
นี่แม่นเบิด
โอ้เบิดวงอันนี้
แม่น
อันนี้แม่นบ่บักดำบักดำดำนี่
แม่น
อันนี้เนื้อเนาะ16,700นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 16,000
ข้างหลังนะ8,500
นี่บ่
ครับ
ห่วย8,500เพิ่นว่า บักเถิกอันนี้เด้นี่
ของเขานะ
บ่ว่าแม่นฮ้อเนาะ8,500อันบักเล่นี่จักบาทเล่นี่
15
โอ้เล่ดิ15,000โอ้นี่พี่น้องราคาห้องแม่นี่เด้บาทอีจ้อยดิ
เอา
บ่แม่นเนาะ ไปอีกตัวนั้นงัวเลี้ยงบ่นั่น เท่าใดแม่นั่นจักบาทนั่น
เฮ้ย
เขาเจ้า
ฮะ
จักบาทแม่นั่น
13,700
โอ้13,000 13,700
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
13,700อีดำ .com มันจะเอาดาบคนเรื่อยดิ โอ้ราคาห้องต่อรองไหนเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์0 063 973 9039พี่น้องห้อยทุย ผู้ใดสนใจได้อพี่น้องเด้อทางเตาง่อยเพิ่นละโทรเข้าไป
ศักดิ์สิทธิ์ดิ
เอา มวย
รุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์นี่
โอ้ยเอามวยดิเป็นมวยสมัยก่อนมันไม่พูดเด้
เจ้าบาทเราตู้ใจเจ้าซื้อยักบาท
3,500
3,500เพิ่นซื้อแล้วนั่นบ่
ขายมันเลย
โอ้เพิ่นซื้อกันแล้วพี่น้อง3,500ว่าซั่น
โอ้ยขึ้นเร็วไปยังล่ะเออ
โอ้ ตัวแม่ย่างดีเนาะ
ตัวแม่ย่างดี
เนาะ ได้งัวงามจัง
ถือใจแล้วดีนะของแท้ห้ามลูก
เนาะของแท้ 3,500
บ่
ซื้อรถตาซื้อรถจ่ายเงินเพิ่นเลย
ได้มาเจ๊คุณจะไปขายงวดนะได้อยู่บ่เอาเงินมาจำนะครับ
จะ3,500พี่น้องเพิ่นว่า
เรื่องข่อยราคานะ
5,500โอ้สองตัว11มันได้กินยังบ่ล่ะนี่
โอ้ย
เนาะ โอ้ยงัวหน่อยๆยังเลี้ยงบ่อ้วนอยู่
กินถุงพลาสติกเข้าไปเลย
บ่ โอ้ <laughs> ทรมานฟาร์ม นิดหน่อยจอยเนี่ยนี่มันบ่ขึ้นนิดเนาะ
ขึ้นยากอยู่
ต้องขึ้นยากขึ้นกระลังเนาะ
แม่มันเป็นคุยแทรก
โอ้คุยกับแทรกลังเป็นป่องพี่น้องนี่ เลี้ยงงัวอย่าเลี้ยงจังซี่เด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้ราคาได้เลี้ยงแบบนี้มึงเนี้ยสองตัวก็ อันตัวละ5,000กว่านึงเขายังบ่ซื้อให้อยู่ อันอ้วนๆแล้วเขาสนุกซื้อเนาะอันอ้วนๆนั่นหันใจจ้อยจังซี่เขาบ่อยากถามแล้ว เออได้วายขายเพิ่นแล้ว <laughs> ราคาก็บ่ได้ดี ปล่อยมันสุดแท้แล้วมันสิบ่ขึ้นเนาะเลี้ยงยาก เบิดอาหารหลายเพิ่นแล้วบาดเฮ็ดให้ลำไส้บ่ค่อยดีปานใด ถ้ามันบ่ได้กินหญ้ากินยุงก็ได้พี่น้องนี่แหละ มันสมมาแล้วไปเนี่ย
ยังครับยัง
เป็นแม่สาวเนาะ
แก้วคู่
แก้วคู่ สูงคือท่าดีใช่เนาะสูงตรงยองเนาะ สูงร้อยเท่าใด104ฮอดบ่
ท่วมเขาอยู่เลย ไม่เกือบ150ไปเลย
บ่สี่กว่าเพิ่นติ ราคา 25,000 นี่พี่น้องเป็นเล่แต่ว่าขึ้นแล้ว แต่ว่าหันบ่เซิงซื่อ
ขึ้นแล้วยังบ่ซื้อ
หันสิเซิงพอดย่านเสียค่าเซิงบ่ ย่านมันเพิ่มเป็นราคาไปอีก ราคาเพิ่นห้องไว้25พี่น้อง เพิ่นว่ามันเป็นสัตว์อะไร เอาไปเฮ็ดแม่บอกก็ได้พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเบอร์เฮาเบอร์หยังเบอร์เฮาเบอร์หยังเหรอ0หยัง
061
061
740
740
2488
2488เบอร์โทรเจ้าของเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาเป็นตะเลี้ยงอยู่ดิ เพิ่นว่าแม่มันบางไงได้แม่มันพี่น้องเพิ่นเห็น พ่อเห็นแม่นี่มึงขาหนามันแน่พุ่นน่ะ ต่อเอาพี่น้องราคาเขาเจ้าห้องก็ต่อรองเอา ผู้ใดสนใจสายเล่เด้อพี่น้องเด้อมีพอได้เบิ่งอยู่ ว่าเถอะ ตัวใดเอาตัวนี้บ่ บ่นึกว่ามันตัวนี้บ่แม่นเนาะ
มันเดียวไปใส่งานครับ
โอ้บักเถิกนั่นบ่ เท่าใดล่ะขายนั่น โอ้ ซื้อใส่งานมาสั่นพี่น้องเห็นบ่น่ะ เนื้อเนียนๆเลย นี่ราคา15,500เพิ่นว่าซื้อใส่งานมาสั่น นี่พระเจ้ามาซื้อไปใส่งานพี่น้อง
ไล่ว่าจะขาย
ว่า
7,000 มาได้เดี๋ยวนี้จอยโอ้จอยจะไปหา โอ้ยบ่จอยงวดถูกหน่อยงวดเหนือครับ
จักร้อยเลยนี่
ผมซื้อ6,000ครับ
โอ้
เพิ่นให้ผม5,000พอไหร่พุ่น
เอาซื้อ6,000ให้5,000
ครับมันก็ลุกแหละก็เลยบ้านเทิร์น6,000ไปจาก300
ลุก โอ้ เป็นงวดเถิกหน่อย ทุนมา6,000แล้ว อันตายทุนไปแล้วขายมันบ่
แม่นครับ
เนาะ6,000 7,000เพิ่นว่าราคาขายได้ผู้ใดสนใจจะได้งัวเนื้อก็โทรเข้ามา เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
064
064
979
979
8274ครับ
8274หอยพ่นเนาะ
ครับผมครับ
พี่น้องผู้ใดต้องสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โอ้งัวท้องเกินยังงัวส่งมาพี่น้อง เจงเด้มันเอาไข่แห้งเด้ โอ้ ส้นดากไปไงเนี่ยฟงดวงเลยเมื่อกี้นี่ มันเกือบตามข่อยแค่นี้ก็เด้ข่อยย่างพาหนามันมาแล้ว นี่พี่น้องนี่มันจ้องเบิ้งตามันแน่น่ะนะ ผู้ใดอยากเช็คแพทแต่ละย่างผ่านมา นั่น มันเป็นอย่างก็เป็นอย่างสั่น ส่วนเราดากฟงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มันเอาเรื่อยอยู่ตัวนี้ นั่นน่ะจะเอาอีกซะเนาะนั่นน่ะ มัดเข้าสั้น
ๆ ปลามีเหล็กบ่ปะ
ผมมีดิ มันหลุดติ โอ้ย งัวส้นดากแล้ว <laughs> กระป๋องหลุด งัวส้น งัวส้นกระป๋องหลุด อันกาแฟ เปิดกาแฟบ่ได้ โอ้ นั่น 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 คือว่าส้นเจ้าของ อันนั้นนะ เจ้าข้างหลังนั่นน่ะ เกือบได้เจ้านั่นน่ะ อย่าหันหลังให้มันดิ ผูกแขนแล้วเด้อ ผูกแขนแล้วเด้อ เนื้อกิโลหนึ่งเด้อ ผูกแขนนั่น <laughs> เออ เอาเชือกเข้าอีกแน่นี่ มันสิเอาคนอีกอยู่ในผู้ใดบ่ฮู้จักมัน โอ้ย ตายซื่อๆ อย่าผ่านมาเด้อ ผู้ใดก็ได้เด้อ มันผ่านมาแล้วเรียบร้อยเด้อเนี่ย นี่แหละพี่น้อง เป็นตลาดงัว มันบ่แม่นว่าสิแนวง่ายเด้ เจ้าบ่แนมข้างแนมซ้ายแนมขวาล่ะ มันเล่นบักแอวเจ้าเด้นี่ นี่ นั่น นั่น สิเอาตะโนดเด้บาดนี่ อย่าเข้ามาเด้อ มันเอาหลายๆ เด้อน่ะ อย่าเข้ามา มันสิเอาอีกเด้อนั่นน่ะ <laughs> เอามันไปเฮ็ดได้นะเว้ย โอ้ มันสิได้เสียเงินย้อนอยู่หลาย ลบอยู่หลาย อันนี้ห้อย
เอา 700 เอา
เป็นแม่ลูก
แม่ลูกครับ
งัวเลี้ยงเนาะ
ก็ว่างัวเลี้ยง 700 ของเจ้า
โอ้ ลูกแรกบ่หรือลูกสอง
14 700
ลูกตัวที่สอง
700 ห้วยแปด ห้วย
ลูกแม่อย่างดีเนาะ ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยเพชร เบอร์ติดต่อเบอร์
080
080
7146
7146
134
134 เด้อพี่น้อง เป็นงัวแม่ลูก
14
144,000 แม่ลูกพี่น้อง โทรเข้ามาเลยผู้ใดสนใจ สายเลี้ยง
น้ำเนาะ ยัง 700 นี่
เข้าไปใกล้
อย่าใกล้มันเด้อ อย่าใกล้มันเด้อ มันสิตำเจ้าเด้อนั่น นั่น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  เพชรบ่นั่น
อ้าว อีห่านี่สร้างเป็นเหตุ
มา
จาก
อยู่ดีๆ อยู่เนาะ
เอามาก็สิเป็นหยังอยู่ดีๆ อยู่
ระวังเด้อ มันแล่นใส่เจ้าเด้อ
บ่ได้ บ่ได้
นั่นนั่นนั่น
ไป 7,000 เอาไปมันอยากครับ
อันนี้
บ่ได้เด้
ขายรถไปยังล่ะ เอาไว้เดินมันสิเสียเงินเด้นี่ สร้างเป็นแต่สร้างเนาะ โอ้ เจ้าอย่าเข้าไปใกล้มัน มันสิซนเจ้าข่อย
บ่ฮู้จัก
ต้องได้บอกเด้อ ต้องได้ยินบอกเรื่อยๆ เด้ อย่าใกล้ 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 มันสิซน ว้าย มันสิซนล่ะ
ซนอีห่านี่
มันเอาซนคนหลายคนเลยนี่
เอาไปอยู่
เอาไว้ไหม อย่าเข้าไป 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 ตายซะเนาะ ตายซะเนาะ โอ้ย บ่ฟังว่า โอ้ ตายแล้วบาดนี่ ตายแล้วบาดนี่ เข้าไปเจ้าของนี่นะ เข้าไปเว้ย
มันบ่ไปสั่งเลยเจ้าของ
โอ้ มันสิเอาอยู่เด้ มันสิว่อนเสียเงินนี่นี่ บ่ได้บ่ได้เด้ ใส่ลูก ใส่ลูกน้องเจ้าเด้ เอามันหนีซะก่อน มันสิเอาเจ้าของหมดแล้วเดี๋ยวนี้
มันลดแล้วแบบนี้
โอ้ย เพิ่นว่า 5,000 ขายบ่นี่ พ่อใหญ่นี่ให้ 5,000 แล้วนี่ โอ้ อย่าเข้าไปเด้อ มันสิซนเจ้าของเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
แปะนี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย มันอันตรายอยู่เด้
อยากยังมีแต่ส่วน
บัดเวลาเจ้าของสิเอา อ๋อ เพิ่นสิดัดสันดานมัน เพิ่นว่า มึงคืออยากซนคนแท้ว่าซั่น มึงจะเอาวะ มึง เออ เนี่ย มึงคือเก่งแท้ อย่าถอนเด้ ถอนแล้วไปเด้อบาดนี่ เอาหลักสิถอนเด้นั่น หลักถอน หลักถอนเด้นั่น ไปถอนแล้ว หลักถอนแล้ว โอ้ นั่น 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 3,000 ขายเพิ่นแม่นนี่ ค่ามันซนเพิ่นนี่ โอ้ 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 เป็นจังได๋บาดนี่ แต่เจ้าของก็ยังย้านเนาะ ระวังมันลอยหลังเจ้าของ เอามาขึ้นรถไว้ มันสิเสียเงินให้คนได้เนี่ย ไป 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 โอ้ย แล่นไปละบาดนี่
ไปแล้วนี่
ลูกพี่ ลูกพี่
จะขายจักบาท
ซื้อช่วยนะนี่
11,000 ว่าซั่น
เอาไปเลย
ดื้อ
เหล่มันแก่อยู่เนาะ 11 หมื่นพัน ตัวผู้
ตัวผู้ ตัวผู้
8,000 ได้บ่
ดาวมีวะ
ดาว
ดาวไม่เบิ่ง
ให้ 8,000 ว่าติ จูงเบิ่ง จูง
อยากบายเบิ่ง
เออ อยากบาย เพิ่นให้ดีเด้ 8,000 แม่
บ่ เจ้าบ่ขายบ่ได้
โอ้ ฮะ บ่ได้มาเลย บ่ พันบ่ติ
7,000
มันเคยได้ลูกบ่ตา
โอ้ย ลูกมันสองคืนนั่นแหละ ขายออก
โอ้ ลูกใหญ่ปานนั้นติ ให้ลูกดีแน่ๆ ก็ได้เนาะ อันนี้แม่นแม่มันบ่นี่ โอ้ 7,000 ราคา 7,000 ตัวดำของเขาบ่ ตัวดำนั่น โอ้ ของเสงี่ยม ของหมอลำเสงี่ยม
ผมซื้อ 6,500 ที่นี่ครับ
ซื้อมา 6,500 ล่ะ
ครับ ซื้อเดียวนี่นะครับ
โอ้ ใบยังสดๆ อยู่
ว่ามันเงิน 20 บาทฮะ ซื้อกาแฟมากินดิ
ก็เอาเขาก็ให้ค่ากาแฟ
ซื้อมา 6,000
ซื้อ 6,500
6,500
6,500 ครับ น้ำนมยัง
โอ้
เพิ่นสิขายอยู่ เพิ่นอยาก 7,000 เดี๋ยวนี้
โอ้ 7,000 ก็ขายแม่นบ่
ขาย
นมยังไข่ๆ อยู่ เพิ่นแยกลูกออกเนาะ เพิ่นว่า 7,000 ก็ขายว่าซั่น แต่หากบ่มีเบอร์เด้อพ่อใหญ่เนาะ
เบอร์หยังครับ
เบอร์แล้ว
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์อยู่นำเมีย
เบอร์เท่านี้รู้
เบอร์ก็ตัดสินใจให้บ่ได้เนาะ แล้วเขาว่า
ครับ หาโทรมาครับ
เนาะ มันบ่แม่นเจ้าของ ตัดสินใจบ่ได้เด้
พุ่นโตพุ่นจังแม่น
บ่ มาพี่มา
มันพุ่น
โอ้ แม่ลูกนี่
กินนมอยู่ 16,500
นี่บ่ โอ้
ขายแต่ลูกก็ขาย ขายแต่แม่ก็ขาย
16,500 นี่บ่
10,500 แม่
แม่นี่ 10,500 ลูกเด้บัดนี้
ลูกก็ 7,000
ลูก 7,000 พี่น้อง อันแยกมันแพงกว่ากันหน่อยเนาะ
ครับ เพื่อหน้าเพื่อหลังเนี่ย
ให้แม่นแบบเหมาแม่ลูกนี่
นี่ 16,500 ขาย
โอ้ 16,500 บ่แม่นฮ้องนี่เนาะ ขายบ่
ขาย
โอ้ ราคานี่คือราคาขายพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกที่สองนี่ครับ
งัวลูกสอง แม่ก็สิสูงร้อยเท่าไหร่ 103
135
35 เนาะ ราคานี่ขายเพิ่นว่าบ่ได้ต่ออีกเด้ว่าซั่น เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
เบอร์ 098
098
637
637
9274
9274 ห้อยวิรัตเนาะ วิรัตดอนถ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่ลูกพี่น้อง แม่ลูก
บ่มีตำหนิหยังครับ
ตำหนิบ่มีเนาะ
การให้เบิดคู่แนว
นมก็งามอยู่พี่น้อง
กินดีได้ต่างหาก
เนาะ ราคา
ประกันทั้ง
ขายเพิ่นว่า พี่น้อง สายดมได้แต่ดมเนาะ เซิงบ่ได้เนาะ
อดเอา อดเอา
บ่มีแฮง มันสิบ่มีแฮงเซิงมั้ง
อดเอาจักหน่อยก็ได้เซิง
นี่พี่น้องเพิ่นว่า
โอ้ย ไปจับสัตว์ได้อยู่
แต่ว่าไปดมได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิเอาไปเซิง คือสิบ่มีแฮงเซิงดอกเนาะ ฮัลโหล สำหรับดมมันคือสิได้อยู่ดอกพี่น้อง เท่าใดราคาเพิ่น โอ้ 6,500 สุดหล่อ สุดหล่อ 6,500 สุดหล่อ แต่ว่าดมได้อยู่ แต่ว่าสิเซิง เซิงบ่ได้เนาะ บ่มีแฮงดอกหั่นจ่อย <laughs> แต่ว่าเจ้าของเซิงได้อยู่เนาะ เจ้าของเนาะ โอ้ <laughs> เจ้าของได้ไปลังเทื่อ เอาเบอร์ติดต่อมาเบอร์ 0610 830 ยังเกาะ 105 พี่น้อง ห้อยช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เพิ่นว่าเอาไปดมได้อยู่ แต่ว่าสิเซิงนี่คือสิบ่คือดอกพี่น้อง มันก็จ่อยซะเหลือเกิน สายดม ดมได้
เอ้ย ย่ำเด็ก กูจะตู้กับไม่พ่อ
300 เจ้าขายบ่ 300
กูแดงกับบ่
มันน่าขายนะ
300 ตัวใด 300 ตัวใด 300 ตัวนอกนี่
4,300
โอ้ 300 ว่าซั่นแล้วว่า
เอามานี่ เอามานี่
ผู้ใหญ่ห้านี่ก็ไม่พอ เขาพ่อเมาเนี่ยก็บ่พอ
เอาลงมา ลงมา เพิ่นให้ 300 แล้ว
4,300 นั่น
เออ
บ่ขายนี่สิไปขายใส่
เนาะ ไปดาว ประยุทธ์บ่อยู่แล้วเด้อ ประยุทธ์หนีแล้วเด้อ
รถมาส่งจังเรา
เออ เอาลงมา
โอ้ย มึงอย่ากวนอะไรเหรอ
1,200 เด้อ
ตัวน้อยนี่บ่ ตัวน้อยๆ นี่บ่ 1,200
เดี๋ยวไปถาม
เอา เขาซื้อเด้เนาะ ใครก็หมูอยู่เด้
โอ้ย 300 ยังให้ดึงน้ำอยู่มือ
300 ว่าซั่นเพิ่นว่า 4,300 ตัวนอกเลย เพิ่นให้ 1,200 ตัวเขา นี่ๆ ลงมา ลงมาเลยแล้ว โดด โดด บ่ลง 1,200 เพิ่นให้แล้ว โดดลงมาแม่ล่ะ
เอาลงในตัวนั้น จะลงในตัวนั้น
ลงมาโลด <laughs> ไอ้เนื้อพี่น้อง เฮี้ยงกันเลยแม่นเนาะ โอ้ สีแดงนี่เนาะ สีขาวบ่แม่นเนาะ โอ้ หำบักใหญ่เลย เท่าใดบักหำใหญ่นี่ 14,000 โอ้ เพิ่นว่า 14,000 ว่าซั่นพี่น้อง ครับตัวนอนนี่เนาะ ตัวนอนนี่จักบาทตัวนอนนี่ เดี๋ยว ซ่อนรถพอแล้ว <laughs> โอ้ รถทันร่องบุ่มแล้วบาทนี่ <laughs> หักได้ไหมล่ะ ขวา ขวา โอ้ย หักขวามาตรงมาเลยบาทนี่ เราบ่เบิ่งซ้ายบ่ มายาวมาบาทนี่ บ่สนดอกบาทนี่ <laughs> โอ้ย ฝาท้ายคือบ่ปลดออกซะ มันแม่นฝาท้ายอยู่บ่ อ๋อ
เอาไว้วัวเหยียบ
ต้องเสียงดังๆ เด้ กะสั่น กะสั่นมันบ่ได้เด้
แม่นอ้อยอยู่บ่นี่
จักอ้อยหรือหยังแล้ว
เอาไว้วัวเหยียบแล้ว
บอกแล้วปลดซะฝาท้ายนั่น
ฝาท้ายมึงปลด
ฝาท้ายปลดถิ่มซะแล้ววะ โอ้ ไปขึ้น ขึ้นรถ ขึ้นรถ บ่ โอ้ แม่ลูกซื้อจักบาทนี่
ซื้อหมื่นหนึ่ง
ซื้อหมื่นเดียว เพิ่นว่าหมื่นเดียวว่าซั่นซื้อ นี่พี่น้อง บัดขาย 11 นี่เนาะ
ครับ ขาย
11 ก็ขายได้เพิ่นว่านี่แม่ลูก
ได้อยู่แต่ว่า
ก็มาเอาเอง
เอาเอง
บ่ได้ส่งเนาะ นี่พี่น้อง ของห้อยอ้อยบ่เหรอ
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เบอร์ 065
065 แม่นหยังอีกบ่
393
393
พอแล้วพอดี ผมติดตามตลอด
ครับผม
โอ้ ผม
ลืมบ่เนาะ โอ้ย เนาะ เดี๋ยวผมไปเอาเบอร์ใหม่อยู่ 11,000 ขายได้เนาะ
065
065
932
932
3581
3581
อ้อยครับ
ห้อยอ้อย ห้อยอ้อย พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อโทรมา หันไปส่งก็คือบวกค่าน้ำมัน
บวกอีกได้
บวกค่าน้ำมัน แต่ว่าหันอยากได้ราคานี่คือมาเอาเอง ให้ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามา ห้อยเวียดนามพี่น้อง มื้อนี้มาซื้ออยู่ทางพี้เด้ ทางตลาดดอนทอยพี่น้อง ยัดเอาเต็มกล่อง ทอยข้างนอกพู้นแหล้ว เพราะว่ามันรถพ่วงเข้าบ่ได้ เขาก็ถอยออกไปข้างนอกพู้น มื้อนี้ควายพี่น้อง ได้ควายหลาย ไป ไป จะควายพี่น้อง อ่ะ เต็มกล่องเลยพี่น้อง เอาเพิ่นสิเอาไปถ่ายใส่ลูกเพิ่นพี่น้อง บ่เบิดเด้นี่ เอาไปใส่ลูกมันแล่นเข้ามาเอาใหม่บัดนี้ อันนี้ใส่น้อย เวียดนามพี่น้อง เวียดนาม